สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมฟังสบาย ช่องที่พาทุกท่านมาฟังธรรมะในแบบที่ฟังง่าย เข้าใจง่าย และสัมผัสได้ด้วยหัวใจ ค่ำคืนนี้เราขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดใจให้กว้าง และเรียนรู้พลังของการให้อภัย ไม่ใช่เพราะว่าเขาคนนั้นสมควรได้รับ แต่เพราะว่าใจของเราสมควรได้รับอิสรภาพ หากคุณเคยเจ็บ เคยโกรธ หากคุณยังจำเรื่องบางเรื่องในอดีต แล้วมันยังบั่นทอนจิตใจของคุณจนทุกวันนี้ คลิปนี้อาจช่วยเยียวยาใจคุณได้ ขอให้คุณฟังด้วยหัวใจที่สงบ และเปิดใจอย่างแท้จริง หัวข้อที่หนึ่ง การให้อภัยคืออะไร การให้อภัยไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่ใช่การยอมให้คนที่เคยทำร้ายเรากลับมาทำซ้ำอีก แต่การให้อภัยคือการตัดความโกรธออกจากใจ การหยุดหมุนซ้ำๆอยู่กับอดีตที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธเป็นเหมือนไฟที่เผาตัวเราเองก่อนเสมอ แม้ผู้ที่เราพยาบาทจะไม่รู้ตัว แต่ใจเรานั้นไหม้เกรียมไปก่อน ดังนั้นการให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้คนอื่น แต่คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง หัวข้อที่สอง ทำไมการให้อภัยจึงเป็นบุญใหญ่ การให้อภัยไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันคือการฝึกเมตตา กรุณา อุเบกขาในขั้นสูง ใครที่เคยผ่านการเจ็บลึก จะรู้ว่าการยอมปล่อยวางความแค้น คือการฝึกใจอย่างยิ่งยวด เมื่อใจเราไม่คิดจะแก้แค้น ไม่สาปแช่ง ไม่ปองร้าย เรากำลังสร้างบุญใหญ่ด้วยเจตนาแห่งการเมตตา และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังตัดกรรม ไม่ให้เวรใหม่เกิดขึ้นต่อกันไปมาอีกต่อไป ในพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ตัดเวรได้ย่อมเป็นผู้มีธรรมอันสูงส่ง นั่นหมายถึงผู้ที่ให้อภัย คือผู้ที่พ้นจากวัฏฏะแห่งเวรกรรม หัวข้อที่สาม การให้อภัยช่วยปลดปล่อยกรรมที่ผูกไว้ ลองคิดดูว่า คนบางคนทำให้เราเจ็บ แล้วเราเก็บความเจ็บนั้นไว้เป็นเดือน เป็นปี จนกลายเป็นความเกลียด ความแค้น เรานึกถึงเขาที่ไร ใจมันร้อนทุกครั้ง เราสาปส่งเขาอยู่ในใจ แม้เขาจะไม่รู้ แต่ใจเรานั่นแหละที่ไม่เคยพัก นั่นคือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างจากความคิดของเราเอง ในทุกๆครั้งที่เราไม่ให้อภัย การให้อภัยจึงไม่ใช่แค่การปล่อยให้เขาพ้นโทษ แต่คือการปล่อยให้ใจเราพ้นทุกข์ เมื่อใจเราพ้นทุกข์ บุญย่อมเกิด เมื่อบุญเกิด เวรย่อมดับ และชีวิตเราก็จะมีพลังใหม่ในการเดินต่ออย่างสงบ หัวข้อที่ สี่ ให้อภัยไม่ได้ เพราะใจยังยึดถือ หลายคนอาจพูดว่า อยากให้อภัยนะ แต่ทำไม่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าอะไรดี แต่เพราะใจยังผูกกับสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่น บางครั้งใจเราผูกไว้กับความเสียใจ บางครั้งใจเราผูกไว้กับความรู้สึกว่าถูกหักหลัง บางครั้งใจเราผูกไว้กับภาพจำที่ยังฝังใจ เมื่อยังยึดย่อมยังเจ็บ เมื่อยังเจ็บจะให้ปล่อยวางได้อย่างไร คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้เท่าทันใจตน ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร เพื่อให้ใจค่อยๆคคลายจากการยึดมั่นถือมั่น การให้อภัยจึงไม่ใช่เรื่องของการลืม แต่เป็นเรื่องของการยอมรับและการอยู่กับความจริง โดยไม่เพิ่มความเจ็บลงไปในใจซ้ำๆ หัวข้อที่ ห้า อภัยคืออริยคุณ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมหลายบทที่กล่าวถึงคุณธรรมของอริยบุคคล ผู้มีจิตสูงย่อมมีความเมตตา กรุณา และไม่อาฆาต แม้มีเหตุให้โกรธก็สามารถระงับโทสะได้ แม้ถูกใส่ร้ายก็ไม่คิดอาฆาตพยาบาท การฝึกให้อภัยจึงเป็นการฝึกจิตให้สูงขึ้น ไม่ใช่สูงกว่าใคร แต่สูงกว่าใจที่เคยตกต่ำของเราเอง ในอังคุตตรนิกายกล่าวว่า ผู้มีจิตผ่องใสย่อมเป็นผู้เจริญธรรม และจิตผ่องใสย่อมเกิดได้จากการให้อภัย อภัยจึงเป็นอริยคุณ เป็นธรรมของผู้ใกล้พ้นทุกข์ ใครให้อภัยได้ คนนั้นคือผู้มีชัยเหนือใจตนเอง หัวข้อที่ หก อภัยไม่ได้แปลว่าให้เขากลับมาทำร้ายอีก หลายคนสับสนว่า ถ้าให้อภัยต้องกลับไปคบเขาไหม คำตอบคือไม่จำเป็น การให้อภัยไม่ใช่การเชื้อเชิญให้คนผิดกลับมาทำผิดอีก แต่เป็นการยอมปล่อยสิ่งนั้นจากใจ แม้เราจะไม่พูด ไม่ติดต่อ ไม่เผชิญหน้า แต่ใจเราก็ไม่มีอะไรติดค้างอีกแล้ว อภัยไม่ใช่คืนดี แต่คือคืนความสงบให้ใจเรา เราเลือกปกป้องตนเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องเกลียด เพราะเกลียดคือการแบกไว้ในใจ ถ้าปล่อยได้ใจก็เบา ถ้าไม่ปล่อยใจย่อมหนักอยู่เสมอ หัวข้อที่ เจ็ด ผลบุญของการให้อภัยที่ส่งผลในชาตินี้ ในชีวิตจริง เราจะเห็นว่าคนที่มีจิตอภัย มักมีลักษณะอ่อนโยน อบอุ่น และน่าเคารพ เขาไม่พูดแรง ไม่คิดร้าย ไม่จ้องทำลายใคร ไม่เก็บอดีตมาหลอกหลอนตนเอง คนเช่นนี้มักมีชีวิตสงบ สุขภาพกายก็พลอยดี สุขภาพใจก็มั่นคง เพราะจิตที่ให้อภัยไม่เผาไหม้ตน ไม่ก่อกรรมเพิ่ม ไม่สร้างเวรใหม่ ผลบุญนี้ส่งผลเป็นความเบาใจ ความสุขจากการไม่แบก ความสบายที่ไม่มีราคาซื้อได้ และที่สำคัญคือการมีพื้นที่ในใจมากพอที่จะรับสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หัวข้อที่ แปด ผลบุญของการให้อภัยที่ส่งผลในชาติหน้า ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงชาติภพอย่างลึกซึ้งว่าจิตที่ตายจากโลกนี้ไปจะนำไปเกิดอย่างภพหน้าด้วยสภาพจิตสุดท้าย หากใจเราจากด้วยความแค้น ความพยาบาท แม้ทำบุญมากก็อาจยังติดเวรในสังสารวัฏนี้ แต่ถ้าใจเราจากด้วยเมตตา ให้อภัย แม้ชีวิตเราไม่สมบูรณ์ บุญนั้นจะเป็นพลังส่งให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ติดค้างเวร ไม่ดึงดูดศัตรูเดิม ไม่ต้องเวียนกลับมาเจอคนที่เคยทำร้ายกันอีก อภัยในชาตินี้ย่อมตัดเวรในชาติต่อไป นี่คือผลบุญที่ลึกและแรงมาก หัวข้อที่ เก้า ให้อภัยตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา หลายครั้งสิ่งที่เราติดค้างในใจ ไม่ใช่การไม่ให้อภัยคนอื่น แต่คือเราไม่ให้อภัยตัวเอง ฉันมันโง่ ฉันมันไม่ดีพอ ฉันน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ ฉันน่าจะไม่ไว้ใจเขาเลยตั้งแต่ต้น คำพูดเหล่านี้วนซ้ำในใจ แล้วกลายเป็นความเกลียดตัวเองอย่างลึก การให้อภัยตัวเองคือการปล่อยใจออกจากพันธนาการ คือการยอมรับว่าฉันก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่เคยพลาดและกำลังเรียนรู้ เมื่อเราหยุดด่าตัวเอง เมตตาตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะเยียวยาแผลในใจได้อย่างแท้จริง หัวข้อที่ สิบ ให้อภัยแม้เขาไม่ขอโทษ ทำได้จริงหรือ ในชีวิตจริง หลายคนที่ทำให้เราเจ็บ อาจไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาทำผิด หรือบางคนรู้แต่ไม่เคยกล่าวคำว่าขอโทษเลยสักครั้ง แล้วเราจะให้อภัยคนแบบนั้นได้อย่างไร คำตอบคือ เพราะการให้อภัยไม่ต้องรอให้เขามาขอโทษ เพราะใจเรานี่เองคือผู้เลือกว่าจะทุกข์หรือไม่ การรอให้คนอื่นรู้สึกผิดก่อน เหมือนการขังตัวเองอยู่ในห้องแคบๆ แล้วโยนกุญแจให้คนอื่นถือไว้ แต่ถ้าเราเลือกให้อภัย เรากำลังก้าวข้ามเงื่อนไข และเปิดประตูห้องนั้นด้วยมือของเราเอง การให้อภัยโดยไม่ต้องได้ยินคำขอโทษ จึงคืออิสรภาพที่แท้จริงของจิตใจ หัวข้อที่ สิบเอ็ด อภัยคือการวาง ไม่ใช่การแพ้ มีคนพูดว่า ให้อภัยคือการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้ว การให้อภัยคือการชนะใจตัวเอง แพ้คือการยอมให้ความโกรธครอบงำ แพ้คือการอยู่กับอดีตไม่รู้จบ แพ้คือการแบกของหนักไว้ทั้งที่ไม่จำเป็น แต่ถ้าให้อภัยคือการเลือกวาง เหมือนนักเดินทางที่แบกกระเป๋าหนัก แล้วเลือกวางลงเพื่อเดินได้เบาขึ้น การวางไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญาที่มองเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ควรแบกอีกแล้ว ใครให้อภัยได้ คนผู้นั้นแข็งแรงกว่าที่คิด หัวข้อที่ สิบสอง เคล็ดลับการฝึกให้อภัยในชีวิตประจำวัน การให้อภัยเป็นทักษะไม่ใช่พรสวรรค์ ยิ่งฝึกก็ยิ่งทำได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับง่ายๆที่ควรฝึกในแต่ละวันคือ ตั้งสติทันทีที่มีความโกรธ รู้ว่าใจเรากำลังร้อน อย่าพูด อย่าตัดสิน อย่าทำทันที หายใจลึกๆ และถามใจตนเองว่า ทำไมเราต้องทุกข์ต่อ เมื่อเห็นเหตุผลว่าความโกรธทำร้ายเรา ใจจะค่อยๆคคลาย ฝึกเมตตาภาวนา ทุกคืนก่อนนอนให้อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีเมตตา ให้อภัยทุกคนที่เคยทำให้เจ็บ รวมถึงให้อภัยตัวข้าพเจ้าเองด้วย หยุดพูดถึงเรื่องที่เจ็บซ้ำๆ ทุกครั้งที่เล่าเรื่องเก่า ใจเราจะย้อนกลับไปเจ็บอีก ถ้าอยากให้อภัย ต้องเลิกเล่า เลิกรื้อ มองทุกเหตุการณ์เป็นกรรมเก่าที่มาล้าง ถ้าคิดว่าเขามาล้างเวรที่เราทำไว้ ใจเราจะไม่อยากจองเวรใหม่อีก หัวข้อที่ สิบสาม พระพุทธเจ้าให้อภัยเสมอ แม้ถูกลอบฆ่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีคนเกลียด มีคนปองร้าย พระเทวทัตพยายามลอบฆ่าพระองค์หลายครั้ง ทั้งปล่อยช้างตกมัน ทั้งกลิ้งหินจากเขา แต่พระองค์ไม่เคยโกรธ ไม่เคยอาฆาต เพราะพระองค์เข้าใจว่าเวรกรรมมีจริง และไม่มีใครหนีพ้น พระองค์ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ แต่ตอบด้วยเมตตาและการให้อภัย นี่คือแบบอย่างสูงสุดที่เราทุกคนสามารถเจริญรอยตามได้ แม้เราจะยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า แต่เราก็เลือกเป็นผู้ไม่สืบต่อเวรได้ หัวข้อที่ สิบสี่ ตัวอย่างผู้ให้อภัยแล้วชีวิตเปลี่ยน มีหญิงคนหนึ่ง สามีมีชู้และทิ้งเธอไป ในตอนแรกเธอเจ็บ เจ็บถึงที่สุด เกลียดทั้งเขาและผู้หญิงอีกคน เธอจมอยู่กับความแค้นหลายปี จนป่วยใจ ป่วยกาย ไม่มีแรงแม้แต่จะยิ้ม แต่เมื่อเธอเริ่มหันหน้าเข้าวัด เรียนรู้ธรรมะ และฝึกให้อภัย เธอเริ่มมองอดีตว่าเป็นบทเรียนไม่ใช่ตราบาป เธอยอมปล่อย ยอมวาง ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะใจเธอต้องการอิสรภาพ วันนี้เธอหายป่วย มีงานดี มีลูกดี และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถ้าฉันยังแค้นอยู่ ป่านนี้คงตายไปแล้ว การให้อภัยจึงเป็นของขวัญที่เรามอบให้ชีวิตตัวเอง หัวข้อที่ สิบห้า ให้อภัยคือการเลิกขังตัวเองในคุกของใจ ลองจินตนาการดูว่า ห้องหนึ่งมีคุกที่มองไม่เห็น มีกรงขังที่สร้างจากความแค้น มีโซ่ล่ามที่สร้างจากความคับแค้นใจ ผู้ต้องขังไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเอง เราไม่ให้อภัย เราไม่ปล่อยวาง เรายังคงเฝ้ารำพันว่า ทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ ความคิดเหล่านั้นคือตัวตอกตะปูปิดคุกไว้แน่นหนา แต่เมื่อวันหนึ่งเรายอมให้อภัย คุกนั้นก็ไร้ความหมายทันที โซ่ตรวนหลุดพ้น ใจเป็นอิสระ การให้อภัยจึงไม่ใช่การช่วยคนอื่น แต่เป็นการปล่อยตัวเองออกมาจากคุกที่เราสร้างขึ้นเองทั้งชีวิต หัวข้อที่ สิบหก อภัยอย่างมีสติคือไม่ฝืนแต่เข้าใจ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าการให้อภัยคือการฝืนใจ ฝืนยิ้ม ฝืนทน ฝืนทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่แท้จริงแล้ว การให้อภัยที่แท้ไม่ใช่ฝืน แต่คือการเข้าใจ เข้าใจว่าคนเราทุกคนต่างก็หลงผิดได้ เข้าใจว่าเขาอาจทำเพราะความไม่รู้ เข้าใจว่าหากเรายังเกลียดอยู่ เราก็เท่ากับแบกไฟไว้กับตัวเอง ให้อภัยอย่างมีสติ คือไม่ฝืน แต่รู้เท่าทันความรู้สึก และยอมรับอย่างสงบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้ว และเรามีสิทธิ์เลือกวางมันลง หัวข้อที่ สิบเจ็ด ให้อภัยอย่างมีปัญญา คือปล่อยวางโดยไม่ประมาท ในโลกนี้มีคนบางกลุ่มที่พร้อมจะกลับมาทำร้ายเราอีก แม้เราจะให้อภัยเขาแล้วก็ตาม ดังนั้นการให้อภัยต้องควบคู่กับปัญญา ไม่ใช่ให้อภัยแบบปล่อยตัวเองไปตกหลุมเดิม แต่คือให้อภัยโดยไม่พาตัวเองกลับไปเจ็บซ้ำ ในทางพระพุทธศาสนาเราสามารถให้อภัยแต่ก็ตั้งขอบเขตได้ เช่น ไม่จำเป็นต้องกลับไปคบ ไม่จำเป็นต้องให้อภัยแล้วพาตัวเองไปอยู่ในวงจรเดิม ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำเป็นลืม การให้อภัยอย่างมีปัญญา คือการวางลงและไม่หยิบกลับมาอีก โดยที่เรายังรักษาความปลอดภัยให้กับใจของตัวเอง หัวข้อที่ สิบแปด อโหสิกรรม คือการให้อภัยขั้นสูงสุด ในทางธรรม คำว่า อโหสิกรรม คือการยอมตัดเวรไม่สืบต่อ ไม่ว่าจะทำอะไรกับเรามา เรายอมปล่อยและขอไม่จองเวรอีกต่อไป อโหสิกรรมคือการประกาศว่า เรื่องระหว่างเราสิ้นสุดกันแค่นี้ ฉันไม่ผูกใจเจ็บอีก ฉันไม่ตามล้างตามผลาญอีก ฉันจะไม่เอาใจไปจมอยู่กับอดีต อโหสิกรรมคือการวางที่สุดแห่งการวาง ใครทำได้จิตจะเบาขึ้นมาก เหมือนตัดเชือกพันกรรมออกจากใจอย่างถาวร ในวินาทีที่ใจกล่าวว่า ขออโหสิกรรมได้อย่างจริงใจ จิตจะโปร่งโล่ง ราวกับถูกชำระล้างจากภายใน หัวข้อที่ สิบเก้า ทำไมบางคนให้อภัยได้ง่าย บางคนไม่เลย คำตอบคือ ระดับจิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน คนที่ฝึกสติเป็นประจำ คนที่ภาวนารู้จักตนเอง มักเข้าใจชีวิตลึกซึ้งกว่าคนที่ยังหมุนอยู่ในโลกแห่งอัตตา จิตที่ฝึกบ่อย เหมือนน้ำที่ใส มองอะไรชัด ไม่ขุ่นด้วยโทสะ ไม่หมองด้วยอคติ แต่จิตที่ไม่ฝึก เมื่อเจ็บปวดก็มักเก็บไว้ลึก มองทุกอย่างผ่านแว่นแห่งความแค้น ดังนั้น หากใครรู้สึกว่าให้อภัยไม่ได้จริงๆ ขอให้เริ่มฝึกจากการอยู่กับตัวเอง นั่งเงียบๆพิจารณาความเจ็บปวด แล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆวาง แม้วันแรกจะยังทำไม่ได้ แต่ถ้าตั้งใจจริง สักวันจะทำได้แน่นอน หัวข้อที่ ยี่สิบ คำอธิษฐานเพื่อการให้อภัย เมื่อใจพร้อมจะให้อภัย ขอให้ใช้คำอธิษฐานนี้กับตัวเอง ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม แด่ทุกผู้ทุกคนที่เคยทำให้ข้าพเจ้าเจ็บปวด ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว ข้าพเจ้าปล่อยความโกรธ ข้าพเจ้าวางความแค้น ข้าพเจ้ายกโทษ และขอไม่จองเวร ขอให้กรรมที่เคยเกิดจงสิ้นสุดลงณบัดนี้ และจงกล่าวว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อตนเอง ต่อความผิดพลาดทั้งในอดีต ต่อความเกลียดชังที่เคยมีต่อตน ขอให้ใจนี้กลับมาเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาอีกครั้ง ให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองทุกวัน สุดท้ายนี้ การให้อภัยอาจดูเหมือนการยอมอ่อน แต่แท้จริงคือพลังแห่งจิตที่สูงส่ง ผู้ที่ให้อภัยได้ย่อมเป็นผู้มีจิตที่เข้มแข็ง สงบ หนักแน่น และพร้อมจะเดินต่อโดยไม่แบกอดีตอีก เพราะชีวิตไม่ควรเสียเวลาอยู่กับความแค้น แต่ควรใช้เพื่อพัฒนาใจให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง หากวันนี้คุณเลือกให้อภัย ขอให้เชื่อเถิดว่า คุณได้ปลดล็อกเส้นทางชีวิตอีกหนึ่งระดับ เส้นทางที่เบากว่า สว่างกว่า และสงบกว่าที่เคย